วันนี้ที่อัมพวาท่านผู้ชมครับก็มีบรรดาบล็อกเกอร์นะครับนักท่องเที่ยวนักอนุรักษ์นะครับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติผู้ที่
ครับ
ดื่มด่ำนะครับกับธรรมชาติบรรยากาศแบบไทยๆของคลองอัมพวามาช้านานนะครับก็ได้ชักชวนกันชักชวนกันทางโลกออนไลน์บ้าง
ครับ
Facebook บ้างทางบล็อกบ้างนะครับอย่างบล็อกของเนชั่นนะครับก็มีการเชิญชวนกันนะครับนี่ฮะนำดอกกุหลาบไปวางไว้บริเวณหน้าเรือนไม้นะครับ
ครับ
หน้าเรือนไม้เก่าแก่อยู่ริมคลองอัมพวา
อืม
เป็นการไว้อาลัยให้กับบ้านแถบนี้นะครับประมาณ
ครับ
สิบเอ็ด ห้อง สิบสอง ห้องที่กำลังจะถูกรื้อภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะเพื่อที่จะสร้างเป็นโรงแรมนะครับเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่เป็นโรงแรมขนาด ห้า ดาวของคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศนะครับนักธุรกิจค้าเพชรจากกรุงเทพหลายคนคงรู้จักดีนะครับเขาจะสร้างโรงแรม โรงแรมในโครงการชูชัยบุรีนะครับ อยู่ติดกับตรงนี้เลย แล้วก็อยู่ติดริมคลองเลยนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็ ดำเนินการก่อสร้างมานานแล้วแล้วก็กว้านซื้อที่นะครับในบริเวณนั้นไม่น้อยกว่าสามไร่
ครับ
แล้วก็มีการไล่รื้อบ้านห้องแถวเรือนไม้ริมคลองอัมพวาออกไปนี่เป็นภาพในอดีต
อืม
นะฮะ
เป็นตลาดน้ำ แล้วก็จริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นเสน่ห์มากเลยนะ คนที่ไปไปเที่ยวเนี่ยก็จะไปเดินที่นี่กันแหละ ทีนี้เกิดไม่มีเนี่ยไม่รู้จะไปเดินที่ไหน
ครับ นี่ฮะ วันนี้ก็มีนี่ฮะคุณคุณอาริยาสิริโสภาอดีตนางสาวไทยนะครับก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับเพราะคุณอาริยาเนี่ยเธอบอกว่าเธอรักวิถีชีวิตริมน้ำเธอเป็นคน อยุธยา
อืม
ก็จดจำวิถีความเป็นไทยแบบริมน้ำได้แล้วก็รู้สึกใจหายว่า นี่หรือมันคือความศรีวิไลความเปลี่ยนแปลงที่คนหรือว่านายทุนนะครับ ที่สร้างอาคารคอนกรีตห้างอะไรต่างๆขึ้นมาในสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งมันมีเสน่ห์ของมันแบบไทยๆ
อืม
นะครับแต่ว่าสร้างลงทุนเอาความศรีวิไลเข้าไปแทรกแซงเจือปนแล้วก็ที่สุดก็ลบล้าง บ้านไม้ทรงไทยริมคลองอัมพวาออกไปนะครับ
อื้อฮือ นี่
ตอนนี้กำลังจะถูกทำลายความเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมไปอีกแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้เราจึงชวนท่านผู้ชมนะฮะติดแท็กคำว่าอนุรักษ์เนี่ยก็มาจากข่าวนี้
ครับ
อืม
มาจากอัมพวากำลังจะหายไป นะครับนี่ฮะเห็นโรงแรมไหมฮะโรงแรมนั่นมูลค่าประมาณห้าร้อยล้านบาทนะครับ โรงแรมที่ขึ้นต่อจากเรือนไม้เลย
อืม
อืม
แล้วก็จะสร้างต่อมาอีกใช่ไหมหลังจากรื้อเรือนไม้เหล่านี้
ใช่เขาต้องสร้างบริเวณของเขา
อืม
นะฮะตรงที่โรงแรมสร้างขึ้นมานะก็ก็รื้อเรือนไม้ไปแล้วบางส่วนนะฮะ นี่ครับ คุณบุญเกิดอารัมพจน์นะครับเจ้าของบ้านเรือนไม้ห้องหนึ่งนะครับหนึ่งในสิบสองห้อง ก็บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยฮะครอบครัวของเขาเนี่ยเช่าที่ดินปลูกสร้างห้องแถวไว้อาศัยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับจนตอนนี้ก็อายุห้าสิบหกปีคือเขาเกิดที่นี่เลย
อืม อืมอืม
นะฮะ แล้วก็โตทำมาหากินที่นี่ก็มีความผูกพันอย่างมาก ก็ตอนนี้ก็รื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหน
ครับ
โอ้
นะฮะคือบ้านไม้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ คือเป็นบ้านเช่านะฮะคนที่อยู่เนี่ยเช่าเขาอยู่นะฮะ
เช่าอีกที
เช่าเขาอยู่นะฮะเก็บบางทีเก็บเดือนนึงอ่ะก็เก็บเดือนนึงแบบ ไม่ถึงร้อยอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก็เก็บมาแบบนี้แบบ ตั้งแต่ชั่วนาตาปีแล้ว
อืม
เหรอ
แต่ทีนี้เจ้าของไปขาย
อ๋อซึ่งคนเหล่านี้ก็เช่าเขาอยู่ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ใช่ ทำอะไรไม่ได้
ครับ
นะฮะ
เห็นเมื่อกี้มีป้ายขึ้นว่าชาตะ รัชกาลที่ห้าแสดงว่าตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้วเนี่ย
ปลายรัชกาลที่ห้านี่นี่โรงแรม
เออ เออ
จะรื้อวันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันศุกร์นี้
ครับ
ใช่ครับ
ทำอะไรทันไหมเนี่ย
ก็ต้องให้คุณชูชัยเปลี่ยนใจ
เออก็ต้องให้คุณชูชัยไม่รู้คุณชูชัยดูอยู่หรือเปล่า ให้คุณชูชัยเปลี่ยนใจว่าที่สร้างไปแล้วมันก็มันก็ดูประดักประเดิดนะแต่มันก็แล้วไปแล้วแต่ที่
อืม
สิบเอ็ด สิบสองหลังนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เขาอยู่เหมือนเดิมมันเป็นไปได้ไหม
อืม อืม
โอเคเจ้าของเขาออกไปแล้วอันนี้ผมลองคิดดูนะเจ้าของเขาออกไปแล้วแล้วคุณชูชัยก็เก็บบ้านไว้อย่างนั้น
ครับ
อืม
แล้วถ้าใครอยากได้บรรยากาศริมคลองก็ มาเช่าอยู่ก็ได้เป็นรายวันอย่างนี้ได้ไหม
อืม อืม
โรงแรมแบบเนี้ยโรงแรมคอนกรีตริมคลองเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีเสน่ห์อะไร
อันนี้ดูดิ
ดูไม่มีเสน่ห์เลยอ่ะ
มันเข้ากันไหมอ่ะ
เออ
อ่า
นี่ฮะ
นี่ อัมพวาเนี่ยนะฮะก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่สงบร่มเย็นนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่เยอะ
อืม
เนื่องจากว่าใกล้กรุงเทพจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับ แล้วก็หนุ่มๆสาวๆลูกหลานของคุณลุงคุณป้าก็มาทำงานที่กรุงเทพพอศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็กลับไปที่นั่นจากนั้นมันธรรมดาจะมีแต่ผู้สูงอายุ
อืม
อืม
อ๋อ
บ้านเมืองก็จะสงบเงียบมากนะครับ นี่ ข่าวนี้ใจหายนะฮะ
น่าเสียดายฮะ
ครับ
ครับ
อ่าก็เชิญนะครับ Twitter มา เอส เอ็ม เอส มาอ่าคุณธีระมีอะไรฮะ
ครับ กลับมาโลกที่มันมีความทันสมัยมาก
อ่า
มากๆเลยนะฮะ
มากๆเลยอะไรฮะ
ใช่ เรื่องของโทรศัพท์มือถือคือค่ายของ ดี แท็ก เมื่อวานนี้เขาระบบเขาล่มไป
อ่า
หกสิบห้านาที
ครับ
นะครับหกสิบห้านาทีแล้วก็ทาง ดี แท็ก ก็มีหนังสือชี้แจงมานะครับรวมถึงมีมาตรการเยียวยาออกมาด้วยนะฮะมาตรการเยียวยาของ
อืม
ดี แท็ก นะครับก็แบ่งเป็นสองอย่างนะฮะลูกค้ารายเดือน ลูกค้ารายเดือนนะครับให้กดดอกจันแล้วตามด้วยหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนี่นะฮะ เพื่อโทรเพื่อกดดอกจันแล้วตามด้วยหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดโทรไปเพื่อขอรับสิทธิ์โทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยนาทีนานสามสิบวันหรือเราจะเลือกเป็นใช้อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดนานเจ็ดวันก็ได้นะ
อืม
อืม
เออ
ฮะอันนี้เป็นมาตรการเยียวยาของทาง ดี แท็ก ให้กับลูกค้า
ครับ
หรือถ้าเป็นลูกค้า happy ก็คือแบบเติมเงินนะฮะ
ครับ
กดดอกจันแล้วตามด้วยหนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ เพื่อรับสิทธิ์โทรฟรีแปดสิบนาที แต่ของลูกค้าแบบเติมเงินเนี่ยเขาข้อจำกัดหน่อยก็คือว่าโทรได้เฉพาะในเครือข่ายเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วก็โทรได้ในช่วงเวลาห้าทุ่มถึงห้าโมงเย็นเท่านั้น
อืม
นานเจ็ดวัน
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเดิมทีเนี่ยดีแท็เขาบอกลูกค้าจะต้องโทรยืนยันเพื่อขอรับสิทธิ์เยียวยานี้นะฮะเราพูดง่ายๆเนี่ยภายในวันนี้ เท่านั้น
อืม
อ่า
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฮะคนเขาโทรไปปรากฏว่าโทรไม่ได้ผมก็ลองโทรไป
ครับ
ติดไหม
ก็จะมีสาย call center เนี่ยเป็นเสียงระบบคอมพิวเตอร์เขาจะบอกว่าขอโทษค่ะเนื่องจากขณะนี้มีผู้สนใจใช้บริการจำนวนมากกรุณาโทรเข้ามาใหม่ในภายหลังนะคะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าที่สุดแล้วคนก็จะแห่โทรไป
เออ
เออ
เพราะลูกค้าดีแท็เขาเยอะ
เพราะ
ก็เลยไม่ติดก็เลยไม่ติดเลย
เยอะมาก มันก็เลยไม่ติด
เออเพราะเขามี deadline ว่าต้องภายในวันนี้
เออ
ภายในวันนี้ตอนนี้เขาเลื่อนแล้วยื่นเป็น
เออ
deadline สามารถรับสิทธิ์ได้ถึงวันศุกร์นี้ก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาคม
อืม
อืม
แต่มันก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าจนถึง
อืม
พรุ่งนี้โทรติดไหม
วันที่พรุ่งนี้โทรติดไหม
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะทางกรรมการกสทช.ก็คือคุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศา บอกว่าวิธีเยียวยาของดีแท็มัน มันยุ่งยาก
อืม
พูดก็พูดอ่ะนี่คุณประวิตรเขาบอกนะฮะ
อืม อืมอืม
มันยุ่งยากแล้วก็เป็นภาระให้กับผู้บริโภคทำไปทำมาเนี่ย อาจจะถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของผู้บริโภคด้วยซ้ำ
อ้าวยังไง
อืม
เพราะว่าคุณจำกัดให้เขาว่าโทรได้แค่วันนี้นะโทรขอรับสิทธิ์ได้แค่ถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะ
เออเออเออ
อืม
มันเป็นจำกัดสิทธิ์เขา
อืม
นะฮะ
อืม
นี่แล้ววันนี้ลองถามถามกันดูเนี่ย หรือแม้กระทั่งใน Twitter ใน Facebook ก็ตามเขาก็เห็นว่า ก็ดีแท็ก็น่าจะให้เขาไปเลย
ไม่ต้องไปโทร
ให้สิทธิ์ของผู้บริโภคไปเลย
อืมอืม
ให้อัตโนมัติไปเลยใช่ไหม
ส่วนถ้าให้ไปแล้วว่าเออให้คุณโทรร้อยนาทีคุณโทรแปดสิบนาที
อืม
เออ
แล้วใครอยากจะเปลี่ยนไม่เอาไม่เอาโทรฟรีอยากจะใช้เป็นอินเทอร์เน็ตนานฟรีเจ็ดวันก็ค่อยโทรไปก็ได้
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเบื้องต้นให้ไปเลย
เออค่อยไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้ ให้ไปเลยซื้อใจกัน
ครับ
นะ
อืมงั้นนี่ผมได้นะวันเนี้ย
โทรไปอ่ะ
ได้อะไรโทรได้เหรอ
เนี่ยผมผมเริ่มใช้แพ็คโทรฟรีร้อยนาทีนานสามสิบวันได้แล้วค่ะ
เนอะ
เช็คยอดคงเหลือกดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันหก
อืม
อืม
สี่เหลี่ยม
เนอะ
ผมได้เพราะว่าผมวันนี้ผมไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์พอดี
อ้าว
โถ่เอ้ย
ให้เขาทำให้
ให้เขาทำให้
นี่ทางลัดนี่
<laughs> ผมไปจ่ายเงิน
ผมก็ว่าเฮ้ยโอ้โหโทรไงว่าโทรติด
แล้วคุณธีระว่าผมไม่รู้เรื่องนะ
เหรอ
ผมไม่รู้หรอกผมก็ไปจ่ายเงิน
ไม่รู้เรื่องวันนี้วันนี้เขาเยียวยากันไม่รู้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเลย ผมไม่ได้อ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วน้องที่เคาน์เตอร์ก็ถามว่าเนี่ยคุณกนกได้กดรับอะไรเรื่องการโทรฟรีอะไรหรือยังอ๋อยังแล้วฮะงั้นเดี๋ยวดดิฉันทำให้นะเลยนะคะอะไรเงี้ยโอ้ย
อ๋อเออเออเออ
ก็เลยได้แล้ว
อืม
เพราะไปอยู่ที่เคาน์เตอร์
ถุยไปถึงเคาน์เตอร์
แสดงว่าแสดงว่าก็มีคนแบบไม่รู้เยอะเหมือนกันนะ ว่าได้รับการเยียวยาเนี่ย
ผมไม่รู้
แล้ว
มันจะแจ้งมาทางนี้ใช่ไหมทาง เอส เอ็ม เอส ใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแจ้งทาง เอส เอ็ม เอส หรือเปล่าแต่ว่าผมดูข่าวดูข่าวตั้งแต่ช่วงช่วงกลางวันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันมีข่าวออกมา
อ๋อ
อืม
ไม่รู้ละผมได้แล้วร้อยนาที ร้อยนาที
แต่ อ้าวแล้วคน
ใช้ได้นานสามสิบวัน
คุณธีระก็ต้อง
ของของอันนี้ไม่ใช่แบบเติมเงินแบบรายเดือน
เออ
ใช่
ของจ่ายรายเดือน
ใช่
คุณธีระก็ต้องไปพรุ่งนี้ไปจ่ายเงินที่ดีแท็
ไปที่เคาน์เตอร์เลยคุณธีระ
ไปที่เคาน์เตอร์
รู้สึกผมเพิ่งจ่ายไปนะ
ก็ไม่เป็นไรแฟนก็ทำให้โอ้ยน้องดีแท็เขาน่ารัก
คือ ดี แท็ก เนี่ยนะลูกค้าก็ไม่น้อย
เยอะฮะ
แล้วพูดถึงพูดนะเวลาเข้าไปที่ศูนย์ ดี แท็ก ในบริการดี
อืม
ผมเข้าไปที่จามจุรีสแควร์
อืมโอ้โหใบหรูด้วย
ไปที่นั่นเลย
ใกล้นักศึกษาด้วย
ชอบ <laughs> ไปไปที่นั่นดีศูนย์ใหญ่แล้วเขาบริการดีจริงๆดีดีดี
ดีนะ พรุ่งนี้ก็ไปที่จามจุรีสแควร์ไปให้เขาเปิดมาได้พรุ่งนี้คุณก็โทรไม่ติดอีกอะ
เออผมก็กลัวโทรไม่ติดอีก
ไปที่นั่นเถอะ
ไปที่ศูนย์เลยเหรอให้เขาทำให้
ไปที่ ใช่ไปที่จามจุรีสแควร์เลย
อืมแต่นี่คนก็จะแห่ไปที่ศูนย์กันเยอะ
ไปช่องสาม
ค่ารถก็หมดแล้วมั้งฮะ โทรฟรีอ่ะ
อ่ะเด็กข่าวคุณบรรจงพักไว้ก่อนไหมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะ
ได้ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
อ่ะเดี๋ยวกลับมาคุณบรรจงมีอะไรมีอะไรฮะ
ครับ มีเรื่องของร้านถูกใจของกระทรวงพาณิชย์อ่ะกลายเป็นว่ามีปัญหาซะแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเจ้าของร้านรายหนึ่งเขาบอกว่าปลากระป๋องเนี่ยมันเน่า
อ่า อ่า เอา
แล้วมันมีปัญหาหลายอย่างด้วยระบบการบริหารจัดการร้านเนี่ยค่อนข้างล่าช้าด้วย
อืม
นะฮะ
อ่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะตอนนี้พักอีกสักครู่ครับ
ครับ